It's just too hard to move when you're standing right there. It's just too hard to walk away and leave you like that. Can
สวัสดีครับ ผมสำนักคนสองล้อแซ่ไหล ก็พบกันเช่นเคย วันนี้จะมีคลิปนะครับเกี่ยวกับ Road Glide CVO ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็วันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่ต่อที่ไว้วางใจให้สำนักคนสองล้อแซ่ไหล เสริมหล่อเพิ่มเติมนะครับ จริงๆ CVO เนี่ยตัว หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตัวนี้ก็ค่อนข้างหล่อมาแล้วค่อนข้างเยอะนะครับมาเสริมกันเนี่ยก็ขาดตกบกพร่องนิดหน่อย เราก็มาเสริมแต่งกันนะครับผมอย่างเช่นพี่ต่อให้ผมติดตั้งตัวพักเท้าทางไกลนะครับเป็นพักเท้าทางไกลแล้วก็ไอตัว Fox Lamp Fog Lamp ตัวนี้ Fog Lamp ตัวนี้จะเป็นตัวตัวนี้นะครับหกสิบวัตต์หกสิบวัตต์สาม step สาม step ยังไงก็คือว่า step ที่หนึ่งเนี่ยกระพริบซ้ายนะกระพริบขวา แล้วก็ step ที่สองคือกระพริบคู่นะครับ step ที่สามก็คือติดค้างทั้งคู่เลยนะครับผมก็ตัวนี้จะเป็น Fog Lamp หกสิบวัตต์เป็นตัวเทคนะครับผมจะติดอยู่ตรงนี้นะแล้วก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดให้สำหรับชุดนี้ซึ่งจะแยกจากระบบไฟไฟไฟฟ้าตัวนี้ให้เรียบร้อยเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวนะครับเราลองมาดูนะแล้วก็จะมีอะไรเนี่ยหัวเทียน skimming ข้อแต่งหัวเทียน skimming นะครับแล้วก็จะมีกระเป๋าท้ายนะครับผมมีมีกระเป๋าท้ายตัวตัวตัวลูกกลมนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเสร็จแล้วหน้าตาไอ้เจ้า Roadglide CVO ตัวนี้หรือพี่ประดุกเราเนี่ยจะหล่อเพิ่มเติมได้มากน้อยแค่ไหนขอขอบคุณครับผม
If you were falling, will you fall with me? If I was calling, will you answer me? The time it was up, but would you, would you, would you wait for me?
มามาต่อกันด้วยวันนี้สาวกของ Road Glide อย่างที่ผมนำเสนอไปแต่แรกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะตัว Road Glide CVO นานๆ จะได้เห็นสักคันหนึ่ง CVO นะก็จริงๆแล้วเนี่ย CVO เนี่ยเขาก็ค่อนข้างให้มาเยอะแล้วแทบจะไม่ต้องทำอะไรกันแล้วก็ค่อนข้างจะค่อนข้างจะครบเลยนะครับว่าราคาสักขนาดนั้นนะก็ต้องเยอะหน่อย ทีนี้ยังไม่พอใจต้องขอขอบคุณพี่ต่อนะครับผมที่ไว้วางใจให้คนสองล้อได้นำ Road Glide CVO มาเสริมหล่อเพิ่มเติมกัน ก็ไม่เยอะมากนะครับ ก็ไม่เยอะกระเป๋านะนี่กระเป๋านะพร้อมด้วยชุดลำโพงนะครับนะฝาตัวนี้แท้ แต่พี่ต่อเนี่ยต้องการกระเป๋าตัวนี้ดันชุดล่างเนี่ยให้เป็นตัวชายยาว เพราะของเดิมเนี่ยมันจะตัดตรงเป็นตัวสั้นนะครับ เป็นพวกแนวพวกขับสไตล์แต่วันนี้พี่ต่อชอบแนว แนวให้ดูอ่อนช้อยนิดนึงก็โอเคนะ มาเปลี่ยนตัวกระเป๋าลูกล่างนะครับผมมีกระเป๋าลูกล่างหนึ่งตัวนะอ่าแล้วก็ อย่างที่ผมนำเสนอไปแล้วก็จะมีนี่พักเท้าทางไกลนะครับ เป็นพักเท้าทางไกลนะ แล้วก็จะเป็นสปอตไลท์สปอตไลท์ตัวนี้หกสิบวัตต์ชุดนี้ผมอธิบายให้ฟังนิดนึงสปอตไลท์ผมจะมาติดตั้งสวิตช์ที่อยู่ตรงนี้นะสวิตช์นะครับสวิตช์เห็นไหมครับสวิตช์นะผมไว้ตรงนี้แล้วกันมันจะมีมันจะมีสวิตช์มาให้พร้อมในเซ็ตเขาเลยนะครับพร้อมชุดสายไฟทั้งหมดไม่มีอะไรยุ่งยากในการติดตั้งนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากง่ายๆเพราะว่าของเขาจัดครบระบบมาแล้วเพียงแต่เราเดินสายให้มันเรียบร้อยหน่อยแค่นั้นเองนะครับอ่าผมสาธิตเรื่องสปอตไลท์นะเปิดตรงเลยไม่ต้องเข้าระบบนะอ่าเห็นไหม มันจะมีกระพริบนะกระพริบกระพริบคู่อ่ากระพริบไวนะกระพริบไวกระพริบไวแล้วก็กระพริบซ้ายกระพริบขวานะครับกระพริบซ้ายกระพริบขวาแล้วก็นิ่ง นะโอเคก็ประมาณนี้นะก็มาเสริมหล่ออุปกรณ์เพราะว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าพี่ต่อเราจะเดินทางไปท่องเที่ยวที่มาเลเซียก็เลยต้องมาเสริมอุปกรณ์ ฟังก์ชันพิเศษกันนิดหน่อยเพื่อให้การเดินทางเนี่ย มีความสนุกมากขึ้นแล้วก็มีประโยชน์ในการเดินทางนะครับผมคนสองล้อแซ่ไหลก็ขอขอฝากคลิปตัว Road Glide CVO นะครับท่านชาวสองล้อนะชาวสองล้อทั้งหลายที่รักในแบรนด์ฮาร์เลย์คนสองล้อทั้งหลายขอฝากคลิปนี้ไว้ณที่นี้นะครับผมขอขอบคุณครับ
They say you don't gotta go home, but you can't stay here. And no, I don't wanna be alone, In the world out there, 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 wanna be alone. I don't wanna be alone. They say you don't gotta go home.